อนุสรณ์ผู้นำพรรคเพื่อไทยประเชิดถึงเสียงแตกปมยื่นซักฟอกรัฐบาลอนุทินที่เป็นที่สำคัญในการประชุมประชาชนซึ่งเป็นการเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีสองแนวทางหลักคือกลุ่มที่เชื่อว่าควรยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในสมัยประชุมหน้าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไม่ให้เสียหายจากการบริหารงานที่ไร้เสถียรภาพขณะที่อีกกลุ่มเชื่อว่าควรปล่อยให้เป็นไปตามกลไกไทม์ไลน์ในบันทึกข้อตกลงทางการเมืองระหว่างฝ่ายค้านและรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพื่อให้เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนว่าแท้จริงแล้วดีลดังกล่าวมิได้นำพาประโยชน์ใด หามาสู่ประเทศชาติและประชาชน นายอนุสรณ์กล่าวว่าการเผชิญกับปัญหาสแกมเมอร์ทุนเทาทุนดำข้ามชาติความมั่นคงชายแดนจะเป็นจุดเปราะบางรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ประชาชนจับตามองและอาจเป็นจุดตายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพร้อมแล้วในทุกมิติไม่ว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นเมื่อใดพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแรกที่มีความพร้อมส่งผู้สมัครคุณภาพทั่วประเทศและพร้อมนำประเทศไทยกลับคืนสู่เส้นทางแห่งโอกาสด้วยความเชื่อมั่นเต็มหัวใจว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาบริหารประเทศและขับเคลื่อนประเทศไทยให้ไปได้ไกลกว่าที่เคยเป็นมาอีกครั้งหนึ่ง